หุ้นเปลี่ยนโลกสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวงบไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Tesla สำหรับไตรมาสนี้นะครับ เป็นไตรมาสที่ Tesla ทำลายสถิติอยู่หลายอย่างเลย ทั้งจำนวนรถที่ผลิต จำนวนรถที่ส่ง แล้วก็กำไรนะครับ สุดท้ายที่เกิน หนึ่ง billion ดอลลาร์ หรือ สามหมื่น ล้านบาท ถึงแม้ไตรมาสแรกจะเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างแย่ที่สุดในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับอีกอย่างนะครับ รถโมเดล สาม กลายเป็นรถที่ขายดีที่สุดในกลุ่ม Luxury Sedan นะครับ ในโลกเลย ทุกอย่างดูสวยไปหมดนะครับ แต่จริงๆแล้วไตรมาสนี้ก็มีเรื่องที่ค่อนข้าง negative นะครับ ไม่ค่อยดีกับบริษัทสักเท่าไหร่อยู่เหมือนกัน เหมือนกับทุกครั้งครับ เราจะมาสรุปเป็นประเด็นเป็นประเด็นไป โดยจะเริ่มจากเรื่องที่เป็นแย่ๆก่อน แล้วค่อยไปจบเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องที่ไม่ดีอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือตัว Model S กับ Model X ที่ delay อีกแล้วครับ คือ Production Model S กับ Model X เนี่ยหยุดไปเมื่อตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมครับ เอ่อ แล้วกะว่าจะเปิดตอนเดือนกุมภาแล้วก็ delay มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ Elon Musk ก็อัปเดตว่า Model S เนี่ยน่าจะเริ่มผลิตและส่งได้จริงๆเนี่ยตอนเดือนห้าครับ ส่วน Model X เนี่ยจะเริ่มผลิตจริงๆเนี่ยตอนไตรมาสที่สามเลย นั่นแปลว่า delay รวมถึงห้าเดือนเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเลยกับจุดนี้ แล้วก็ทำให้ตัวเลขยอดขายเฉลี่ยของ Tesla เนี่ยตกลงไปในไตรมาสหนึ่งเหลือแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เท่านั้นเอง ก็หวังว่า delay มามากขนาดนี้แล้วจะไม่ delay เพิ่มเติมไปอีกนะครับ พอยที่ไม่ดีที่สองเนี่ยก็คือตัวธุรกิจพลังงานของ Tesla ครับ ธุรกิจพลังงานของ Tesla เนี่ยยังเป็นตัวฉุดกำไรโดยรวมของ Tesla อยู่นะครับโดยกำไรขั้นต้นเนี่ยหรือ gross profit เนี่ยยังเป็นติดลบอยู่เลยครับ นอกจากนี้นะครับตัวเลขยอดขายในธุรกิจเนี่ยก็ยังโตได้ค่อนข้างช้านะครับ ไม่เร็วพอเหมือนที่ Elon Musk ตั้งไว้ว่าธุรกิจเนี่ยจะใหญ่เท่ากับธุรกิจรถยนต์ในระยะยาวเลย อย่างไรก็ตามนะครับ อีลอนบอกว่าตัว Solar Roof เนี่ยความต้องการเหลือล้นนะครับ สิ่งที่ Tesla กำลังมาเจอปัญหาเนี่ยคือการติดตั้งครับ เขาบอกว่าหลังคาแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะครับ ทำให้การติดตั้งช้า นอกจากนี้การทำการดีไซน์สายระบบไฟของแต่ละบ้านเนี่ยยังไม่เหมือนกันอีกนะครับ ทำให้แต่ละบ้านเนี่ยมันต้องใช้ ความคิดในการติดตั้งเยอะมาก สิ่งที่ Tesla จะเข้ามาแก้ไขที่เล่าไปในอาทิตย์ก่อนนี่ก็คือจะขายแบตเตอรี่ตัว Powerwall กับโซล่าไปพร้อมกันเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการขายแยก ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะช่วยลดความ complex ความซับซ้อนในการติดตั้งเนี่ยเยอะมากเลย โดยที่โซล่าจะวิ่งเข้า Powerwall อย่างเดียว แล้ว Powerwall เนี่ยก็วิ่งเข้ากล่องเมนไฟของบ้านเท่านั้นนะครับ จะไม่มีโซล่าเข้า Powerwall เข้ากันคนละทางแบบเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะช่วยลด complexity ได้นะครับ ก็หวังว่าตรงเนี้ยจะช่วยให้ Tesla สามารถติดตั้งให้คนหมู่มากมากขึ้นในไตรมาสถัดๆไป อีลอน มัสก์เนี่ยต้องการเปลี่ยนให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าเล็กๆของตัวเองนะครับ แล้วก็คอย support ระบบไฟฟ้าของรัฐด้วยนะครับ ของส่วนกลางเนี่ย เมื่อระบบขาดเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถปล่อยไฟฟ้าเนี่ยออกไปได้ ผมเห็นด้วยกับมุมมองระยะยาวของอีลอน มัสก์กับอุตสาหกรรมนี้นะครับ ตรงที่ว่า โซล่าเนี่ยยังมีความต้องการอีกเยอะมากเลย แล้วก็ renewable energy อื่นๆ อย่างเช่นตัวลมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนรถทุกคัน และระบบทำความร้อนที่ใช้แก๊สหุงต้มเนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ยมาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยประเทศจะต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นอีก สาม เท่าเลย และถ้าเราใช้ renewable เยอะขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องมีแบตคอยสำรอง เพราะว่าตัวลมแรงลม แสงแดดเนี่ยมันไม่ได้มาแบบเสถียรเสมอไปนะครับ จะต้องมีคนคอยเก็บแบตด้วย นั่นแปลว่า ตรงนี้เป็นโอกาสดีในระยะยาวสำหรับ Tesla ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Tesla จะเป็นเจ้าตลาดได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถขยายการผลิตได้เร็วกว่านี้ครับ point ที่ยังไม่ค่อยดีอันสุดท้ายนี่นะครับก็คือการขยายกำลังการผลิตแบต สี่หกแปดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นแบตตัวใหม่ที่ Tesla ออกมาโชว์ตอน Battery Day นะครับคือ อีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกว่า จะพร้อม production แบบใหญ่ๆลงจริงๆเนี่ยในอีก สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า ซึ่งนั่นก็คือปีครึ่งเลยและอีลอน มัสก์ส่วนใหญ่ก็บางทีเขาก็ late กับการเดาเรื่องเวลาของเขาด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยทำให้เห็นว่ามัน delay จริงๆ เพราะว่าอีลอน มัสก์ตอน Battery Day เนี่ยเขาคาดว่าประมาณ สิบสอง เดือนเนี่ย จากตอนเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับว่าน่าจะได้แล้วนี่มัน delay ไปอีกหนึ่งปีเลยนะครับนั่นก็แปลว่า Tesla น่าจะทำไม่ได้ตามเป้าว่าจะผลิต หนึ่งร้อย กิกะวัตต์ตามที่เขาบอกใน Battery Day นะครับปัญหาตอนนี้ก็คือถึงแม้เขาสามารถเพิ่มกำลังการผลิตแบตต่อเครื่องได้เรื่อยๆนะครับตัว yield เนี่ยนะครับแต่แบตเนี่ยมันยังไม่ reliable พอคือมันยังไม่มีความเสถียรความแน่นอนในการใช้งานพอที่จะเอามาใส่ในรถได้จริงๆครับอย่างไรก็ตามนะครับก็น่าจะไม่ delay มากจนเกินไปเพราะว่า Tesla เนี่ยได้ซื้ออุปกรณ์ในการผลิตแบตเข้าไปที่เท็กซัสแล้วก็ Gigafactory Berlin เรียบร้อยแล้วนะครับและซัพพลายเออร์คนอื่นๆเนี่ยก็ยัง partner กับ Tesla ในการส่งแบตมาเรื่อยๆอยู่ก็ไม่ถึงกับจะเป็นจะตายนะครับแต่ถ้าเร็วกว่าก็ดีกว่าครับ โอเคทีนี้มาดูฝั่งที่ดีๆกันบ้างสำหรับ Tesla นะครับเรื่องแรกเลยนะครับดีนิดนึงก็คือตัว Bitcoin นะครับล่าสุดนะครับ Tesla ได้ขาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน Bitcoin ที่เขาถือออกมาแล้วนะครับโดยทำกำไร หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ระหว่างนั้นนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนครับว่าก่อนตอนที่ Tesla ที่เลือกที่จะลงทุนใน Bitcoin เนี่ยเพราะว่าเขาเห็นว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะ รักษามูลค่าหรือว่าแบบ appreciate คือโตนิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่เงินสดเนี่ยมันมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามเขาต้องหาที่ที่สามารถแปลงกลับมาเป็นเงินสดได้เร็วๆด้วยนะครับ เพราะว่ากรณีบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เงินสดเพื่อสร้างโรงงานหรือลงทุนอะไรใหม่ๆ เอ่อเขาคิดว่า Bitcoin เนี่ย work มากนะครับ แต่เขายังไม่เคย test การขาย Bitcoin เขาก็เลย test การขาย Bitcoin มา สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเอ่ออีลอน มัสก์ paper hand นะครับ โอ้โห มือไม่นิ่ง ไม่ diamond hand เลย ไม่ถือยาวเลย อันนี้ก็เอ่อก็จริงนะครับ เพราะว่าเขาก็ขายมาบ้างแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ กำไรก็คือกำไร บริษัทได้กำไรก็เป็นเรื่องที่ดีอ้อแล้วก็ทางคุณแซค ซี เอฟ โอ นะครับ เขาบอกว่า Tesla ยังไม่มีแผนที่จะทำอย่างอื่นเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ จะเอาพลังงานไฟฟ้ามาขุดบิตคอยน์เองอะไรพวกเนี้ยยังไม่มีบอกนะครับ ผมว่าไม่ควรโฟกัสเรื่องนี้เลย เพราะว่าเรื่องอื่นมันก็เยอะอยู่แล้ว เรื่องที่ดีที่สองต่อมาก็คือตัว เอฟ เอส ดี นะครับ ระบบ Full Self Driving หรือรถขับเองได้นะครับ อีลอน มัสก์บอกว่า เอฟ เอส ดี เนี่ยเป็น technical problem ที่แบบยากที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็กำลังมุ่งเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แล้วก็ระบบตอนนี้ที่เขาเรียกว่า auto labeling เนี่ยก็ช่วยร่นเวลาในการ ใช้คนนะครับ แล้วก็ทำให้พัฒนาได้เร็วขึ้นไปอีก เบื้องหลังของตัว เอฟ เอส ดี เนี่ยก็คือตัว Dojo นะครับซึ่งเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ Dojo เนี่ยช่วยให้ Tesla เข้าใจโลก สาม มิตินะครับว่า Real World เอ ไอ นะครับ เป็นคำศัพท์ที่ Elon Musk ใช้ โดยการใช้ Neural Net จำนวนมากเนี่ย พร้อมกับข้อมูลที่ป้อนเข้ามาจากรถที่วิ่งอยู่บนถนนเนี่ยทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจข้อมูล สาม ดี และสามารถสร้างข้อมูล สาม ดี ขึ้นมา อีลอน มัสก์บอกว่าตัว Dojo เนี่ยต้องจำเป็นต้องสร้างเองเพราะว่าระบบอื่นๆในอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่มีอันไหนที่ดีพอเทียบเท่ากับ Dojo เลยนะครับ โดยเทียบกับตัวรองลงมาเนี่ยน่าจะเป็นของ NVIDIA เนี่ย Dojo เนี่ยมันเหมาะกับการทำงานแบบเนี้ยกว่า สิบ เท่าเลย คือมีประสิทธิภาพสูงกว่า สิบ เท่า และอีลอน มัสก์ก็บอกว่าต่อไปเขาสามารถปล่อย Dojo เป็นแบบ service ให้บริษัทอื่นๆนะเข้ามาใช้งานได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ Tesla สามารถทำได้ในระยะยาวนะครับ แต่เราพูดถึงระยะยาวมากๆจริงๆ อีลอน มัสก์เขาก็บิ้วปิดท้ายอีกนะครับว่า ในระยะยาวเนี่ย คนจะมอง Tesla เป็น เอ ไอ Company ไม่ใช่แค่บริษัทรถหรือว่าบริษัทผลิตพลังงานเท่านั้นนะครับ ข่าวดีที่สามนะครับก็คือความคืบหน้าของโรงงานนะครับ Tesla รายงานว่าตัว Giga Texas และก็ Giga Berlin เนี่ยน่าจะผลิต ได้ภายในปีนี้นะครับเป็นแบบเบื้องต้นแล้วก็ผลิตเยอะๆในปีหน้าก็ ยังไม่มีการ delay เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ตามแผนตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับมีรูปมาให้ดูเต็มเลยก็ลองดูรูปเหล่านี้ได้นะครับ โอเคข่าวดีสุดท้ายนะครับก็คือตัว งบการเงินของ Tesla นั่นเองครับตัวงบการเงินของ Tesla ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะ ความคาดหมายของ Wall Street ได้ สบายๆเลยนะครับ นอกจากเนี้ยมันยังมีต้นทุนที่ น่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสเนี้ยแค่ครั้งเดียวอีกต่างหาก ตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีตัว Model S กับ X Retooling ก็คือการแก้ไขลายผลิต Model S กับ X เนี่ยที่โดนไปแล้ว สองร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ Stock Based Compensation ตัว Stock ที่แจก Elon Musk และพนักงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจาก คิว หนึ่ง ไตรปีที่แล้วเนี่ยถึง สี่ร้อย ล้านเลย ถ้าราคาหุ้นไม่ได้วิ่งไปเยอะนะครับ แล้วก็ก็จะไม่มีงบตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีตัวที่ ได้กำไรเกินควรในไตรมาสนี้ หนึ่ง ก็คือการขาย Bitcoin นะครับ ที่ กำไรเพิ่มมา หนึ่งร้อย ล้านนะครับ แล้วก็มีตัวเครดิตมลพิษที่เยอะกว่าไตรมาสก่อนถึง สองร้อย ล้านเลย งบการเงินในไตรมาสหน้าก็น่าจะดีขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าไตรมาสเนี้ยมันมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาจาก chip shortage นะครับ ตัว เซมิคอนดักเตอร์ที่แบบขาดตลาดทั้งโลกเลยทำให้ต้นทุนตรงนี้เยอะขึ้น แล้วก็มีตัว S กับ X นะครับที่กำลังจะมาเปิดในไตรมาส สอง และ สาม ต่อไปนะครับอีลอน มัสก์บอกว่าน่าจะทำแบบ สอง กะได้เลย ก็หวังว่ามันจะกลับมาตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวดีทั้งหมดครับ มองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นหลายอย่างค่อนข้าง delay นะครับ ช้ากว่าที่กำหนดหลายอย่างเลย โดยเฉพาะตัวแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ ที่ ผมกังวลพอสมควรเลย อย่างไรก็ตามนะครับ แต่ละความเสี่ยงเนี่ยมันมีค่อนข้างมีbackup นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ถึงกับบริษัทหยุดชะงักเลยนะครับ บริษัทยังโตต่อไปได้ แต่อาจจะช้าลงนิดนึง ต้องเข้าใจครับว่า Tesla เนี่ยกำลังแก้ปัญหาที่แบบยากมากๆทั้งนั้น เป็น engineering challenge ที่แบบคู่แข่งยังไม่มีใครทำมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการกะเวลาเนี่ยบางทีมันก็เร็วบ้างช้าบ้างเป็นไปได้นะครับ อย่างสมัยตอนปี สองพันสิบแปด ที่ Tesla พยายาม ramp up Model สาม ที่แบบตอนนั้นเขายังทำไม่เป็น มันก็ช้าไป สองสาม ไตรมาส แต่พอถึงเวลาได้จริงๆแล้วเนี่ยมันปุ๊บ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 โตเต็มที่เลยครับ เรามองภาพยาวๆเป็น รายไตรมาสแล้วก็มองรายปีซูมเอาออกมาด้วยเนี่ย ผมว่า Tesla กำลัง move ไปในจุดที่ดีอยู่เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ก็ขอสรุปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าผมขาดจุดไหนไปเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างบอกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ